เพื่อนๆคะในคลิปนี้นะคะ มันคืออ้อยแดงยักษ์ค่ะเพื่อนๆอ้อจะชอบเรียกมันว่า อ้อยแดงกิ้งก่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆแล้วมันคือแดงฟินดรานะคะ ลำสวยค่ะเพื่อน อันนี้มีคนมาสั่งจะเอาไป งานแต่งก็เลยตัดทั้งยอดทั้งปลายนะคะ นี่เลยนะ อ้อยแดงยักษ์ ใครสนใจอยากจะได้อ้อยพันธุ์นี้ไปปลูก เนี่ยคือส่วนของโคลนมันนะคะเพื่อน อ้อยแดง ลำสวยๆลำต้นตรงๆนะคะ อ้อปลูกก็ตัดเรื่อยๆนะเพื่อนมีคนสั่งก็ตัดเรื่อยๆ ใครสนใจอยากจะได้อ้อยแดงพันธุ์นี้ไปปลูกควั่นทานได้นั้นเพื่อนอร่อยคั้นน้ำได้ 087 ซางมันนิ่มอ้อยมันเปราะ 0876069955 ID Line aungsara09 อังสรา09 กับพันอ้อยแดง ยักษ์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ